เดี๋ยวให้การเดี๋ยวผมคุยรายละเอียดนิดเดียวนะ เดี๋ยวรอผู้การก็เดี๋ยว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม เจ้าขึ้นมา เดี๋ยวขึ้นห้องแป๊บนึงก่อน
ได้ครับเดี๋ยว
เราออกมาตอนนี้เราประกอบอาชีพ
แล้วก็เลยมาอยู่ตั้งแต่ผมมาทำรายทำอีก
เห็นพูดถึงครอบครัวนี่ทำไมถึงพูดถึงครอบครัว
ครอบครัวก็ผม อยากฝากขอโทษครอบครัวแล้วก็แฟนผมนะครับผมที่ผมเขาเตือนผม ครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วผมก็ยังทำ
เราเดินเราเข้านี่ผู้เสียหายก็เดินอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ครับผมเดินอย่างนี้ครับฝั่ง
เราไปนั่งเลยไปนั่งแล้วก็ไปนั่งบนรถเลยนั่งบนรถแล้วผู้เสียหายเดินอยู่ข้างหน้า
มาไปตรงจุดกระชากเลยเพราะว่า กระชากกระเป๋าผู้เสียหาย ออกฝั่งเดียวพอฝั่งเดียวพอโอเค อ่ะเราหยิบมอเตอร์ไซค์ด้วยมือนี้ใช่ไหม
ครับผมนี่
แล้วเรากระชากมันยังไง
ปล่อยปุ๊บผมก็
ผู้เสียหายอยู่นี่ครับไอ้หัวอยู่เนี่ย
คนหนึ่ง
คนหนึ่งคนไหน เดินมาด้วยกันใช่ไหม
ครับผมเดินคู่กันที่เชียงรายนะครับแล้ว
ตรงนี้ถูกไหม
ครับผมแล้วผมก็เป๋านี่วางไว้
กระชากไป โอเคกระชากก่อนนะวางกระชากนี่เราก็ดึงใช้แรงดึงไว้ได้ยังไง
ใช้แรงครับผม
ขี่ออกมาดึงไว้ เอาเสร็จปุ๊บเรา ตะกร้า
วางไว้
นะครับ จนกระทั่งไปพบกล้องวงจรปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ร้านหนึ่งนะครับ ซึ่ง หลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยคนร้ายได้เอารถแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยไป ให้ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ร้านนึงติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ถูกตรวจยึดจากเจ้าที่ตำรวจ กรณีที่นโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2นะครับในการให้ตรวจยึดรถที่ไม่ปิดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ผู้ต้องหานี่ก็เกรงว่าจะถูกตรวจยึดรถนะครับ ก็เลยเอา แผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยซึ่งเตรียมมาแล้วเนี่ยไปให้ช่าง ซ่อมมอเตอร์ไซค์เนี่ยติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ แต่กล้องวงจรปิดของที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์เนี่ยเราก็รู้หมายเลขทะเบียนนะครับดังนั้นฝ่ายสืบสวนก็ได้เข้าไปตรวจสอบกับระบบของกรมการขนส่งทางบกจึงทราบว่ารถคันนี้จดทะเบียนไว้ในชื่อของผู้หญิงนะครับผู้หญิง นะครับ แล้วก็มีถิ่นที่อยู่นะครับภูมิลำเนาอยู่ในเขตอำเภอบ้านบึงนะครับ ก็ตรวจสอบข้อมูลทางทะเบียนราษฎร์ ก็ปรากฏว่ามีชื่อของ คนร้ายในคดีเนี่ยนะครับเป็นมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านด้วย เมื่อตรวจสอบในข้อมูลเชิงลึกก็พบว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนี้นะครับ แล้วก็ตรวจสอบทางประวัติการต้องโทษก็พบว่ามีการต้องโทษในเรื่องของวิ่งราวทรัพย์เนี่ยจำนวนถึง 19 ครั้งนะครับ แล้วก็มีรูปพรรณเนี่ยใกล้เคียงกับภาพของกล้องวงจรปิดที่ฝ่ายสืบสวนเก็บได้นะครับ ฝ่ายสืบสวนก็เลยเข้าไปที่บ้านหลังดังกล่าวนะครับ ก็พบตัวผู้ต้องหา พบรถจักรยานยนต์ พบทรัพย์สินของผู้เสียหายนะครับ และผู้ต้องหานี่ก็รับว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงนะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบประวัติอาชญากรเนี่ยผู้ต้องหานี่นะครับ ก่อเหตุมาแล้วถึง 19 ครั้งครับ ตั้งแต่ปี 54 เป็นต้นมานะครับ และในช่วงระยะเวลาก่อนเกิดเหตุในคดีนี้นะครับ ช่วงตั้งแต่เดือนตุลาถึงเดือน กุมภาพันธ์เนี่ยก็ก่อเหตุในพื้นที่ใกล้เคียงมาแล้วถึง 5 ครั้งนะครับ เป็นของบ้านบึง 2 ครั้ง พัทยา 2 ครั้ง แล้วก็บางละมุงอีก 1 ครั้งนะครับ ในส่วนนี้นะครับผมก็ได้สั่งให้ทางพนักงานสอบสวนท้องที่เกิดเหตุเนี่ยเร่งสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอออกหมายจับนะครับ แล้วก็อายัดตัวผู้ต้องหาเพื่อดำเนินคดีให้ครบถ้วนนะครับ ความสำเร็จในคดีนี้ต้องขอชื่นชมเจ้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนของโรงพักบางละมุงนะครับ ซึ่งมีความใส่ใจในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ มีความละเอียดรอบคอบ มีปฏิภาณไหวพริบนะครับ จนนำไปสู่การจับกุมผู้ต้องหาในคดีนี้ได้นะครับ ก็อยากจะฝากเตือนผู้เสียหายนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ หลาย ๆ คนที่ คิดว่าหรือเชื่อว่าผู้ต้องหาในคดีนี้จะก่อเหตุประทุษร้ายในลักษณะวิ่งราวทรัพย์นะครับ ก็ขอให้มาดูตัวผู้ต้องหาหรือมาตรวจสอบทรัพย์สินที่เจ้าที่ฝ่ายสืบสวนของโรงพักบางละมุงเนี่ยตรวจยึดได้นะครับ เพื่อที่จะ ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาให้ครบถ้วนต่อไปครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับ ครบถ้วนนะครับ
ไม่ต้องถามอะไรเพิ่มเลยครับ
ครับผม